สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของ เทคนิคนิดหน่อยนะครับ สำหรับส่วนตัวผมเอง ในการทำคาร์แคมป์นอนคนเดียว เวอร์ชันแรกนะครับ ด้วยเหตุที่ว่าเวลาที่เราไปเที่ยว สถานที่ต่างๆไปแคมปิ้ง ตามจุดต่างๆที่ไม่ใช่เป็น อุทยานแห่งชาตินะครับ เพื่อความปลอดภัยผมว่าการนอนในรถก็ มีข้อดี เช่นกัน อย่างเช่นเวลาที่เราไปนอนที่ปั๊มน้ำมันพวก Max Camp ตามปั๊ม PT ต่างๆการนอนในรถก็ถือว่า สะดวกสบายแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แต่คราวนี้เราจะมีการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆอย่างไรในรถเพื่อให้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องยกของเข้ายกของออกย้ายของต่างๆสำหรับทำเตียงนะฮะ เราสามารถที่จะ พลิกตัวกลับขึ้นมานอนบนเตียงได้เลยหรือจะหยิบของต่างๆก็หยิบได้โดยสะดวก นะครับอันนี้คือโจทย์ของผมซึ่งผมจะมาแนะนำว่าที่ผมได้ทำรถของผมเองอยู่ตลอดนั้นเป็นแบบนี้ครับเรามาลองชมกันดูครับ ครับเริ่มแรกเลยแล้วก็ นี่คืออุปกรณ์ต่างๆที่ผมจะต้องจัดเข้าไปวาง ในรถให้ได้ นะครับด้านหน้าก็ รถสภาพเดิมๆครับผมรถบ้านๆไม่ได้ตกแต่งอะไรพิเศษ นะครับนี่เป็นเบาะแถว2เบาะแถว3ซึ่งพับแล้วห้อยเอาไว้ นะครับเป็นรถ Fortuner โฉมแรกครับ นี่เป็นเบาะแถว2นะครับซึ่งก็ ผมจะไม่ถอดออกโดยจะใช้วิธีการพับเบาะลง นะครับอย่างแรกก็คือผมจะต้องเข้าไป เอาเบาะที่3จากที่แขวนอยู่พับลงมา ราบกับพื้นด้านล่างก่อนครับ นี่ครับ ผมจะไม่ใช้วิธีตั้งขานะครับจะวางราบไปกับพื้นเลยขาตั้งไม่ต้องตั้งปล่อยเอาไว้ ปิดเอาไว้เหมือนเดิม ครับจากนั้นเบาะแถวที่2นี่ผมก็จะพับลงแล้วก็ถอดพนักพิง เพื่อที่จะเตรียมนำเปสนามมาวาง อันนี้จะเป็นกล่องเครื่องมือประจำรถนะครับ ผมจะวางไว้ด้านล่างสุดเพราะว่าจะใช้น้อยสุด อันนี้ก็จะเป็น โต๊ะพลาสติกแคมปิ้งสำหรับตั้ง กระติกน้ำแข็ง นี่ครับนี่คือเตียงสนาม ชนิดที่มี คานค้ำอยู่3คาน ซึ่งเมื่อนำมาวางตำแหน่งนี้มันจะลงตัวพอดีเลย นะครับ โดยเฉพาะด้านคานที่3ที่เป็นตัวสุดท้ายผมจะปล่อยขา ออกมา2ข้างนะครับส่วนด้านอื่นผมจะ ถอดขาออกหมดเลยจะไม่มีขาเห็นไหมครับมันจะวางทับอยู่ กับเบาะแถวที่2พอดี ผมจะติดพนักพิงเข้าไปเพื่อยึด อันนี้จะเป็น ถังใส่พวกเสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์นอนอุปกรณ์เต็นท์ นี่จะเป็น ถังเก็บน้ำ นะครับ ซึ่งถังเก็บน้ำนี้เมื่อผมจะใช้ผมก็แค่พลิกหงายกลับมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะสามารถเปิดก๊อก ล้างมือหรือล้างหน้าได้โดยสะดวก และสำหรับถังใบนี้จะเป็นถังที่เก็บ พวกเตาแก๊ส อุปกรณ์ครัวต่างๆนะครับจะอยู่ท้ายรถสุดเลยจะได้หยิบเข้าหยิบออกสะดวก หลังจากนั้นด้วยเหตุที่ว่าเตียงสนามนี้เสากลางจะไม่ถึงพื้นนะครับผมก็เลยจะต้อง ห้อยเชือกขึง ยก เตียงขึ้นมาจากพื้น นิดหนึ่งนะฮะเพื่อที่เวลาเรานอนมันจะได้มี ลักษณะของเชือกซึ่งค้ำเอาไว้ ส่วนเบาะข้างคนขับนี้ผมจะใช้อุปกรณ์ซึ่งเรียกว่าเป็นเหมือนกับกระเป๋า นะครับกระเป๋าซับติดกับเบาะ นะฮะ นี่ครับเมื่อเรา มุดเข้ามาด้านเบาะแถวที่2เราจะมีเบาะแถวที่2เบาะหนึ่งซึ่งสามารถนั่งได้ทำประโยชน์ต่างๆได้นะครับ ซึ่งจุดนี้ผมก็จะห้อยเชือกเช่นเดียวกันเพื่อดึง ไปสนามให้ยกจากพื้นนิดนึงนะครับอ้าวคราวนี้เราก็นอนได้แล้วครับเพราะว่า เสา 3ของเปสนามคานที่3ตั้งอยู่ที่พื้นคานที่1ทับอยู่ที่เบาะแล้วก็ช่วงกลางนี้ก็จะห้อยกับเชือกตรงนี้อยู่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรานั่งนี่ศีรษะจะติดเพดานนะครับเราจะได้แค่นอนแต่ก็ถือว่ากว้างขวางอยู่ตรงนี้ผม จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆอาจจะเป็นห้องส้วมเคลื่อนที่ซึ่งสามารถเอาไปใช้ภายนอกได้นะครับ ตรงนี้เป็นกล่องเก็บ โคมไฟ นะครับไฟฉายแล้วก็ power box DIY power box ที่ผมทำขึ้นเอง นะครับตัวนี้จะใช้แทนแบตเตอรี่รถยนต์ในกรณีที่ว่าเราจะต้องเสียบไฟ ห้อยโคมไฟ ต่างๆ แล้วคราวนี้เมื่อมองจาก ช่วงเบาะแถว2ไปยังท้ายรถจะเห็นว่า มีความ กว้างขวางอยู่นะครับสามารถ นอนได้สบายตรงนี้ผมจะเป็นที่เก็บ กระติกน้ำแข็ง และจะวางพอดี เป๊ะเลย ที่ช่องตรงนี้นะครับ นี่ครับเมื่อมองจากภายในไปยังท้ายรถ ตรงนี้ ที่นั่งก็จะมีพื้นที่สำหรับ ทำประโยชน์นั่งกินข้าวอะไรต่างๆได้นะครับ นี่ครับ กว้างขวางอยู่ครับ นะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องถอด หรือต้องปูอะไรทั้งสิ้นผมสามารถขึ้นบนเตียงได้ตลอดเวลา นอนบนเตียงได้ตลอดเวลานะครับ ครับวันนี้ผมจะมาลองปู แผ่นฟองน้ำแผ่นรองนอนที่เป็นฟองน้ำนะครับ นี่ครับเมื่อเราปูไปจนถึงท้ายรถเราก็ จะสามารถนอนได้ซึ่งจริงๆไม่จำเป็นต้องปูก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดปูก็จะยิ่งเพิ่มความนิ่มให้กับเตียงยิ่งขึ้นครับ นะฮะ ซึ่งกรณีที่อากาศหนาวเราก็ควรที่จะมีถุงนอน อีกหนึ่งชุดนะครับ วางทับอยู่บนที่นอนเราจะได้นอนสบาย นี่ครับ การ ออกมาหยิบถังน้ำแข็งเพื่อเปิดกินน้ำดื่มหรือ การหยิบอุปกรณ์ต่างๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องรื้อเข้ารื้อออกนะครับคราวนี้ก็จะค่อนข้างสะดวกแล้วครับ นี่ครับผมสามารถ เปิดใช้น้ำได้โดยง่าย ซึ่งไอเดียของผมก็จะประมาณนี้ครับไม่มีการยกของอะไรออกมา เมื่อเราจะปูเตียงแล้วก็ กล่องหรือลังทุกอย่างอยู่บนรถตลอดเวลานะครับ จนตราบเมื่อเราจะใช้จริงๆเราถึงยกลงมาวางข้างนอก แล้วก็เก็บเข้าไปที่เดิมได้นะครับ อันนี้จะเป็นความสะดวกอย่างยิ่งเลย เนี่ยเมื่อมองจากภายนอกเข้าไปเราจะเห็นว่าเตียงวางอยู่ชิดกับเบาะหน้าด้านล่างเป็นที่เก็บ เก้าอี้แล้วก็โต๊ะแคมปิ้งนะครับ แล้วเรายังมีพื้นที่ของเบาะแถว2ฝั่งซ้ายสำหรับใช้งานนั่งทำประโยชน์ต่างๆได้รวมถึงเบาะ ฝั่งข้างคนขับด้วยครับ ครับสำหรับ ส่วนนี้จะเป็นเรื่องของ มุ้ง ผ้ามุ้งกันยุงนะครับผมซื้อผ้ามุ้งตัวนี้ที่ความยาวประมาณ2เมตรคูณเมตรครึ่ง จาก Shopee นะครับแล้วก็มาติดแม่เหล็ก ซึ่งมันจะเป็นแม่เหล็กที่มีรูตรงกลางกลมๆนะครับ ผมจะใช้ด้ายเย็บติดกับมุ้งตามขอบ สำหรับเอาไว้ยึดติดกับรถ นี่ครับส่วน ของขอบรถที่มันเป็น โลหะนะฮะแม่เหล็กก็จะดูดติดแน่น นะครับผมก็จะทำอย่างนี้ครับ สำหรับกันยุงทางด้าน ฝาท้าย นะครับ ส่วนที่เป็นประตูด้านข้างผมก็จะใช้ ผ้ามุ้งปิดบานประตูที่ซื้อจาก Shopee เช่นกันนะครับ แล้วผมก็จะติดแม่เหล็กเสริม นะฮะติดตรงขอบด้านล่างนะครับเพื่อให้มันยึดติดกับ ประตูแน่นยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ยกเผยอขึ้น เนื่องจากว่าไซส์ที่ผมซื้อมาจะค่อนข้างพอดีเป๊ะกับ ขนาดของ ช่อง หน้าต่างของรถพอดีเลย นะครับ ซึ่งแม่เหล็กที่เห็นเล็กๆนี้เราสามารถซื้อทางช้อปปิ้งออนไลน์ได้ครับ ซื้อมาหลายๆอันแล้วก็มาเย็บติดตามขอบ ของมุ้งเพื่อให้มันติดกับประตูแน่นยิ่งขึ้น ในการกันยุงกันแมลงต่างๆได้ครับ นะฮะซึ่งมุ้งตรงด้านหลังนี้เราสามารถปิดฝาท้ายได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอดมุ้งออก นี่ครับทั้งหมดครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคาแคมป์ของเรา